สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์เจอกลุ่มนักเรียนเลว ไล่นะครับ จากคุณวีรนันท์นะครับ สมาชิกกลุ่มนักเรียนเลวตะโกนใส่พลเอกประยุทธ์ นายกลุงตู่แปดปีเรียกได้แล้วนะคะออกได้แล้วนะคะพร้อมกับเผยสื่อว่า ทักทายนายกในฐานะคนรู้จักขณะที่พลเอกประยุทธ์ ไม่เรื่องไม่ได้ยินบอกมือทายก่อนเลี่ยงเผชิญหน้าเปลี่ยนเส้นทางกลับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
Butterfly Effect นะครับเล็กๆแต่รุนแรง
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
รีบอกได้แล้วนะคะ อันนี้ก็ เหมือนกันนะฮะข่าวช่องแปด เอามาขยายต่อบิ๊กตู่จะดีกลุ่มนักเรียนเลวตะโกนไล่ลุงตู่ไปเปียวได้แล้วนะคะ มีประยุทธ์ออกไปไหม อ่ามีนิดนึงครับห้าชั่วโมงที่แล้ว อุ้ยในที่สุดตู่ก็โดนสักที คนรีทวิตไป สองหมื่นสองพัน นะครับ
อยากเซลฟี่กับลุงตู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
เซลฟี่
ขอดูหน่อยได้ไหม อยากเซลฟี่กับลุงตู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะ คนสวยที่เดินมา
อยากเซลฟี่กับลุงตู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นาย ทำงานก่อน
ใครเนาะเดี๋ยว
อยากเซลฟี่กับลุงตู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
เซลฟี่แล้วกัน
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
เอานี่รองกลางนี่ <laughs> คนสวยคนนี้น่าจะเป็นรองกลางฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะครับ
ได้แล้วค่ะ
รองผู้ว่าทอทอผู้ว่า
ขอดูหน่อยได้ไหม
ช่วงนี้ผมเห็นแกออกงานบ่อยกับทางคุณพิพัฒน์รัชกิจ
อยากเซลฟี่กับลุงตู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้นายทำงานก่อน
ประการ
ลุงตู่แปดปีรีบออกได้แล้วนะคะ รีบออกได้แล้วค่ะ
อาย ไอ โอ้โหนี่ฮะ อันนี้เหมือนกันนะครับลุงตู่รีบออกได้แล้วนะครับประยุทธ์ออกไป โอ้โหคนดูกันเยอะมากนะครับผมว่าวันนี้ วันนี้ต้องมีหลายแสนวิวนะ
ออกได้แล้วค่ะ
อันนี้แบบใกล้ๆเลย ไม่รู้ประยุทธ์ไปไหนนะครับวันนี้ มาดูแบบล่าสุดสิ อยู่ไปทำไมลุงโอ้โหใน TikTok ก็ไปถล่มกันน่าดูเลย อยู่ไปทำไมบอกอยู่ช่วยชาติช่วยอะไรนักข่าวถามอะไรไม่เคยตอบได้เปลืองเงินภาษี โอ้โหนี้มากระหน่ำเลยนะครับ อ่ะมาดูคุณวาสนานาน่วมหน่อยดีกว่า คุณวาสนามีเอามาโชว์ไหม คุณวาสนาโอ้โหคุณวาสนาเชียร์ลุงป้อมนะคุณวาสนาเชียร์ลุงป้อมนะ ใจบันดาลแรงภาคสองลุงป้อมใจสู้ลงพื้นที่มุกดาหาร ยิ้มแป้นสาวน้อยสาวใหญ่ห้อมล้อม นะครับหอมแก้มกรี๊ดนะชื่นมื่น เฮ้ย มีความสุขมีความสุข ขณะที่พลเอกประยุทธ์โดนไล่นะโดนไล่นะอันนี้โดนหอมแก้มนะ สองลุง หอมแก้มนะเอ้ย หอมแก้มนำแน่ รัฐมนตรีแดกไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆบิ๊กป้อมควงชัยวุฒิสันติลงพื้นที่อีสาน หลังมีข่าวอยู่พลังพลังประชารัฐไม่ย้ายไปกับบิ๊กตู่ บิ๊กตู่นำสองรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์กับปฏิบัติหน้าที่นฤทธิ์ขำนุรักษ์เจอโควิดไม่ ไม่ได้ปฏิญาณถวายสัตย์ โอ้โหคุณวาสนานาน่วมไม่รายงานนะครับ ไม่รายงาน ข่าวบิ๊กตู่ โอเคครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับ